พระที่เหาะเหินเดินอากาศได้ ที่จะหายหัวก็หายเท้าได้ บางทีเห็นตรงนี้ พอไปตลาดระยะทางประมาณ 10 กิโล ไปเจอทางโน้นอีกอะไรเงี้ย ปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อก็สุดยอด แถวบ้านเขาเรียกว่าหลวงตาเป๊าะเหาะเดินได้อะไร คนที่มีบุญที่จะได้ทำบุญกับหลวงพ่อมา เคยเป็นศิษย์หลวงพ่อมาจะได้เห็น แต่ถ้าคนที่ไม่เคยได้เป็นศิษย์เลยก็จะไม่ได้เห็น อาตมาไปด้วย พอไปถึงป่าช้า คือสมัยก่อนป่าช้ามันไม่ใช่อยู่แถววัดนี่ ผมอยู่ตรงประมาณ 2 กิโล เสร็จแล้วก็ เอ้า จับเณรมัด ก็จับเณรมัด ก็จับมัดอยู่ในป่าช้า ก็มัดทำไม ก็ถามว่าคาถาที่บอกอะท่องจำหรือยัง ก็ทำ บอกว่าทำแล้ว ทีนี้หลวงพ่อก็กลับมากันหมดเลย ก็อยู่คนเดียวก็ ด้วยความกลัวก็กลัว เหงื่อแตกพลั่กเลย ทำไง แล้วก็หลวงพ่อก็บอกว่า ตั้งนะโมสามจบเลย อธิษฐานให้ดีที่คาถาที่บอกอะ ก็บอกไป แล้วก็เป่าซ้ายเป่าขวา ยับไปเข้ามาหลุด พ่อมาถึง อ้าว มาได้ยังไง หลวงพ่อก็หัวเราะ แกก็เข้าห้องไป อันนี้หลวงพ่อสิงห์มรณภาพไปแล้ว ด้ายสายสิญจน์ที่เขาจูงศพไปเนี่ย แล้วก็ที่เขาแปรรูปมาเนี่ย เอาด้ายสายสิญจน์ตัวนั้นมาด้วย แล้วก็เอาดินเหนียวมาผสมกัน แล้วก็เอาเวลาฝนตกไอ้ที่เขาเรียกว่าลูกเห็บอะ นั่นเอาน้ำตัวนั้นมาด้วยมาผสม แต่เราก็ต้องเก็บลูกเห็บก็ต้องเก็บใส่ขวดไว้ แล้วก็มาสวดด้วยปั่นด้วย สวดด้วยปั่นด้วย เสร็จแล้วเวลาใช้ก็ต้องมีคาถาใช้ Buddharasmiṃ ca buddhaguṇaṃ ca buddhaguṇaṃ sabbaroga sabbabhayaṃ bhavantu jaya สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย ព្រះគុណមាតាបិតា។